ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปพบกับเทศกาลฮาโลวีน ก็มีใครทราบไหมว่าตัวเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยมีความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้เนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็ประวัติต่างๆของเทศกาลฮาโลวีนว่าเกิดขึ้นหรือเกิดเทศกาลนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม เทศกาลฮาโลวีน ในคริสตศาสนานิกายคาทอลิก คำว่าฮาโลวีนเป็นคำภาษาอังกฤษที่เพี้ยนมาจากคำว่า All Hallows Eve ซึ่งแปลว่าวันก่อนวันสมโภชนักบุญทั้งหลาย โดยที่มาของวันฮาโลวีนเนี่ยเชื่อกันว่าเกิดมาจากวันฉลองปีใหม่ของชาวเซลต์ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองเผ่าหนึ่งในไอร์แลนด์ ถือกันว่าเป็นวันสิ้นสุดของฤดูร้อน ซึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้เองนะครับที่ชาวเซลต์เนี่ยเชื่อกันว่าเป็นวันที่มีมิติของคนตายและคนเป็นเนี่ยจะถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน และมีวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเที่ยวหาร่างของคนเป็นนะครับเพื่อสิงสู่เพื่อที่จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เดือดร้อนถึงคนเป็นนะครับที่ต้องหาทุกวิถีทางนะครับที่จะไม่ให้วิญญาณเนี่ยเข้ามาสิงสู่ร่างตน ชาวเซลต์จึงปิดไฟทุกดวงในบ้านนะครับ และปลอมตัวนะครับเป็นผีร้ายนะครับ และส่งเสียงดังนะครับ เพื่อให้ผีตัวจริงเนี่ยตกใจกลัวนะครับ แล้วก็หนีแล้วก็หายสาบสูญไปนั่นเองนะครับ กาลเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับ ความเชื่อเรื่องเอ่อการที่มีผีเนี่ยเข้ามาสิงสู่ร่างมนุษย์เนี่ยก็ได้เสื่อมถอยลงตามไปลำดับนะครับ ฮาโลวีนเนี่ยจึงได้กลายเป็นเพียงแค่พิธีการแต่งตัวเป็นผีแม่มดสัตว์ประหลาดนะครับ เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเองนะครับ เดิมทีเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยจัดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับ ไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ และประเทศข้างเคียงเท่านั้น แต่เมื่อนะครับมีชาวไอริชและชาวสกอตแลนด์เนี่ยได้อพยพไปตั้งแหล่งถิ่นฐานใหม่นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เลยเอานำประเพณีเนี่ยไปปฏิบัติด้วยนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยถูกใจชาวอเมริกาทุกเชื้อชาติเป็นอย่างมาก จึงได้นำประเพณีเนี่ยไปปฏิบัตินะครับผมแล้วก็จึงกลายเป็นเทศกาลนะครับประจำชาติจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนประเพณีนะครับที่เรียกกันว่า Trick or Treat นะครับในสหรัฐอเมริกานั่นคือการละเล่นนะครับอย่างหนึ่งที่เด็กๆนะครับเฝ้ารอคอยในวันฮาโลวีน ตามบ้านเรือนเนี่ยจะตกแต่งไว้ด้วยโคมไฟฟักทองและก็ตุ๊กตาหุ่นฟางนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลประเพณีเก็บเกี่ยว ในช่วงเดียวกันนั้นน่ะแต่ละบ้านก็จะเตรียมขนมหวานนะครับที่เป็นรูปเม็ดข้าวโพดสีขาวเหลืองส้มนะครับในเม็ดเดียวกันเรียกกันว่า corn candy และขนมอื่นๆ ส่วนเด็กๆนะครับในละแวกบ้านก็จะแต่งตัวแฟนซีนะครับเป็นภูตผีปีศาจนะครับเข้าไปเคาะประตูบ้านนะครับโดยเน้นบ้านที่มีโคมไฟฟักทองประดับอยู่นะครับพร้อมกับถามว่า trick or treat เจ้าของบ้านก็มีสิทธิ์ที่จะตอบ treat นะครับด้วยการยอมแพ้มอบขนมหวานให้กับภูตผี น้อยเด็กๆนะครับ เหล่านั้นราวกับว่าช่างน่ากลัวเหลือเกิน หรือเลือกที่จะต่อทริคเนี่ยเพื่อที่จะท้าทายให้ผู้ผีเหล่านั้นเนี่ยอาละวาดนะครับ ซึ่งอาจเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตั้งแต่รูปลิ้นปิ้นตาหลอกหลอนนะครับ ไปจนถึงฉันมาทำลายข้าวของเล็กๆน้อยๆของแกแล้วนะครับ เด็กๆก็จะได้ขนมไปในที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลฮาโลวีนนะครับที่ผมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้าสนุกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม